ประชาธิปัตย์เป่านกหวีดระดมพลต้านกฎหมายนิรโทษกรรมด้านสอรสเล็งขยายพื้นที่พรบมั่นคงหากมียกระดับการชุมนุม นิติราษฎร์เสนอสภาโหวตให้ร่างนิรโทษตกไปยกเลิกกรรมาธิการชุดเดิมและเริ่มวาระสองใหม่ด้าน สี่สิบ สวปลุกวุฒิสภาลงมติไม่รับร่างหากผ่านสภา ม็อบยางประจวบผวาระเบิดโผล่วางบนรางรถไฟใกล้จุดชุมนุมด้านประธานเครือข่ายยืนยันไม่ถอยปักหลักที่เดิมจี้ยุคคนลงพื้นที่เจรจาข้อเรียกร้อง จ่าเหลืองมอบตัวสารภาพรับงานยิงเป่าหนอมมาหนึ่งแสนผบชนเผยปมขัดแย้งตัดสินฟุตบอลเนวินแถลงให้ความร่วมมือตำรวจขู่ฟ้องคนทำสโมสรเสียหาย เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในวันสุดท้ายของเดือนตุลาคม 31 ตุลาคมนะครับวันนี้ถ้าไม่มีเหตุการณ์บ้านเมืองสำคัญสำคัญเราก็คงจะพูดกันเบาๆเรื่องของวันฮาโลวีน
อืม
อ่า
นะวันปล่อยผีนะฮะวันที่คุณบรรจงชอบเลยอะไรของเขาอะที่คนเป็นอะไรอยู่ร่วมมิติกับอะไรคนตาย
มิติของคนเป็นกับมิติของคนตายเนี่ยมันเชื่อมโยง
มันเชื่อมโยงกัน
เออ
โหขนาดนั้นเลยเหรอ
มันรั่วเข้าหากันก็เลย
แล้ววิญญาณมันจะออกมา
ใช่ใช่ใครจะไปรู้เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ไม่มีเหตุการณ์การเมืองเนี่ย
เอาเรื่องนี้เลย
วันนี้โอ้โหนี่เขา
โอ้โห
ยาว
<laughs>
แต่วันนี้มีนะฮะสองเหตุการณ์นะฮะก่อนอื่นก็ไปที่บริเวณลาน สถานีรถไฟสามเสนก่อน
ครับ
นะครับซึ่งวันนี้ก็อย่างที่ท่านทราบนะฮะว่าเป็นวันแรกที่ทางพรรคประชาธิปัตย์นำโดยคุณสุเทพนั้นเป่านกหวีดนะครับ ซึ่งวันนี้คุณสุเทพก็ไป อ่านแถลงการนะครับฉบับเดียวกันกับที่คุณสุเทพได้อ่านเมื่อวานนี้
อืม
ที่บริเวณรัฐสภานะครับคุณสุเทพไปเนี่ยนะครับก็เวลาประมาณสัก
ครับ
หกโมงสี่สิบนาที
ครับ
นะครับเนื้อหาใจความก็คล้ายๆกับเมื่อวานนี้เลยนะครับว่าตอนนี้สสทั้งหญิงและชายตัดสินใจออกมาร่วมต่อสู้กับประชาชนเพื่อต่อต้านกฎหมายล้างผิดที่รัฐบาลและพรรคเพื่อไทยพยายามเสนอเข้าสภาโดยไม่ฟังเสียงประชาชนนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทย สวนทางแนวพระราชหัตถเลขาชัดเจนนะครับโดยการดึงดันใช้เสียงข้างมากในสภาผลักดันร่างพรบนิรโทษกรรมมีเนื้อหาลบล้างความผิดให้พี่ชายในคดีทุจริตคอร์รัปชันรวมถึงความผิดของแกนนำกลุ่มผู้ก่อเหตุร้ายในการชุมนุมทางการเมืองนะครับโดยไม่ฟังเสียงทักท้วงของประชาชนนะครับ เราจะลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่มีวันถอยฮะคุณสุเทพบอกไม่มีวันกลับบ้านมือเปล่า มีสองทางเลือกให้รัฐบาลเท่านั้นหนึ่งถ้านางสาวยิ่งลักษณ์ ได้ยินเสียงของประชาชนขอให้กลับตัวถอนร่างพรบนิรโทษกรรมการชุมนุมก็ยุติ
อืม
อืม
สองถ้านางสาวยิ่งลักษณ์ยังไม่ยอมเลิกก็จะมีการต่อสู้ด้วยชีวิตของคนไทยทุกคนจนกว่าจะได้ชัยชนะอย่าลืมว่าเวทีการต่อสู้แห่งนี้คือที่นี่ภาพที่ท่านเห็นนี่นะฮะเป็นเวทีของประชาชนไม่ใช่เวทีของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
นี่ฮะ แล้วคุณสุเทพก็เชิญชวนด้วยว่าใครจะมาที่นี่ก็ได้นะฮะใครอยู่ไกลจะไปที่อุรุพงษ์ไปที่สวนลุมหรืออยู่ต่างจังหวัดไปศาลากลาง
ครับ ครับ
ใช่
ไปศาลากลางนะพี่น้องไปร่วมแสดงออกนะครับเราเป็นคนดีเราอย่าไปเผาศาลากลางนะ
อื
นี่โอ้โหแสบเลยณัฐวุฒิ
ม
อืม
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับคุณสุเทพบอกว่าให้นั่งรถไฟฟรีมาลงที่สามเสนเลยอะ
ใช่
แล้วก็บอกว่าเกมนี้เนี่ย ผมสู้ถวายชีวิตเทหมดหน้าตักนะฮะรัฐบาลจะมาหาผมเพื่อเพิ่มคดีกบฏอีกคดีก็ไม่กลัวแล้ว ก็จะรับผิดชอบการกระทำของประชาชนทุกอย่างไม่หนีไปไหนนะ
อืม
นี่
นี่ฮะ
แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณสุเทพบอกใครมีนกหวีด ถ้ามีก็ให้เป่าพร้อมกับผมโอ้โห ตอนนั้นลั่นเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
คนที่มาชุมนุมเขาเอานกหวีดติดตัวมาด้วยนะฮะแล้วก็เป่าปรี๊ดพร้อมกันเลย
ครับ
ไม่รู้ว่าเรามีวินาทีนั้นไหม ที่วินาทีเป่านกหวีด
เออใช่
เสียงดังสนั่นเลยนะฮะ แล้วที่บริเวณที่ชุมนุมเนี่ยนะฮะโอ้โหปรากฏว่า มีเต็นท์หลังคาสีฟ้าอยู่สองข้างทางถนนเศรษฐศิริตั้งแต่แยกเศรษฐศิริไปเลยนะฮะ
อืม
นี่นะเห็นไหมฮะ อันนั้นเป็นซุ้มอาหารนะฮะ
อ๋อ
เขาบอกว่ามีซุ้มอาหารเนี่ยมากมายนะครับในบริเวณการชุมนุมนี่นะฮะ ซึ่ง ตามข่าวเนี่ยมีถึงยี่สิบห้าซุ้ม
อือหือ
นะฮะ ยี่สิบซุ้มเป็นซุ้มทั่วๆไปที่จัดมาแล้วก็มีอีกห้าซุ้มเป็นซุ้มมาจากสุราษฎร์ซุ้มจากกระบี่ซุ้มจากพัทลุงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีครัวชาวใต้ครัวชาวเหนือแล้วก็มีการขนข้าวสารสามร้อยกว่ากระสอบนะฮะ
อืม
มาตั้งไว้อยู่หน้าลานพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ครับ
อาคารหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชที่ทำการพักเพื่อใช้เลี้ยงผู้ชุมนุม ข้าวนะฮะข้าวสารสามร้อยกว่ากระสอบนะฮะ
อืม
แล้วก็จอโปรเจคเตอร์ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ช่วงตอนเย็นเนี่ยคนแบบล้นไปจนถึงเข้าไปในตัวสถานีรถไฟ
อืม
นะฮะ นี่ครับ
คือเตรียมมาพร้อมมาก
แล้วก็มี
นะ
มีอดีตรองอธิบดีกรมตำรวจนะครับเดินทางมาร่วมชุมนุมด้วยพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชกุญชรนะครับ
ครับ
นักข่าวเห็นนะเรามีนักข่าวที่นั่นหลายจุดนะฮะ
ใช่ครับ ล่าสุดนะครับเดี๋ยวไปตรวจสอบบรรยากาศล่าสุดที่นั่นเลยนะครับ
ครับ
คุณนพจักรอัตนนท์นะครับ
ครับ
จะรายงานมานะครับ คุณนพจักรครับ
โดยไฮไลท์ที่สำคัญช่วง ครับคุณกนกคุณธีระคุณบรรจงครับบรรยากาศการชุมนุมต่อต้านพรบนิรโทษกรรมเวทีของพรรคประชาธิปัตย์นะครับได้ปักหลักชุมนุมกันมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันนี้นะครับซึ่งในช่วงเย็นเนี่ยก็เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องสำหรับจุดที่มีการตั้งเวทีชุมนุมเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนอยู่ที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์ไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับเวทีเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชรห้าซึ่งกินพื้นที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรปิดถนน ตรงตอน พื้นที่ตรงนั้นแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศบนเวทีที่ผ่านมาบรรดาแกนนำพรรคประชาธิปัตย์คนสำคัญสำคัญก็ไล่เรียงกันมาปราศัยบนเวทีตั้งแต่คุณสาธิตปิตุเตชะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยคุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติคุณถาวรเสนเนียมคุณกรณ์จาติกวณิชโดยไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีคือนายวสิทธิ์เดชกุญชรนะครับได้ร่วมขึ้นเวทีปราศัยด้วยซึ่งที่ผ่านมานั้นเนื้อหาของการปราศัยก็จะเน้นวิจารณ์การทำงานของรัฐบาลและของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและให้พื้นที่สำคัญนะครับกับเรื่องของพรบนิรโทษกรรมที่จะมีการล้างผิดนักการเมืองคนสำคัญสำคัญหนึ่งในนั้นก็คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ โดยในช่วงท้ายของการแถลงนั้นคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้ยืนยันว่าจะปักหลักชุมนุมต้านพรบนิรโทษกรรมจนกว่าจะได้รับชัยชนะเป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนครับว่าเวทีชุมนุมที่สามเสนแห่งนี้น่าจะปักหลักชุมนุมค้างคืนต่อเนื่องยาวนานครับหลังจากนั้นก็ได้มีการแถลงเป็นภาษาอังกฤษโดยคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์และคุณอภิมงคลโสนกุลซึ่งตอนนี้เนี่ยอีกหนึ่งจุดที่มีคนถกเถียงกันมากคือเรื่องของจำนวนผู้ชุมนุมครับสอบถามจากตำรวจสันติบาลบอกว่าผู้ชุมนุมในช่วงค่ำคืนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน คนแต่ถ้าไปถามฝั่งของพรรคประชาธิปัตย์คุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดบนเวทีครับว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คนทางด้านคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับ ตรวจสอบจากการพูดผ่านทีวีเอเชียอัปเดตเนี่ยบอกว่าน่าจะไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น คนส่วนบรรยากาศนั้นผู้ชุมนุมจะมีมากเท่าไหร่คุณผู้ชมสามารถคาดคะเนได้จากพื้นที่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปิดถนนเป็นพื้นที่ไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร พื้นที่ด้านกว้างนั้นไม่น้อยกว่า สิบสอง เมตรโดยที่ผู้ชุมนุมนอกจากบริเวณที่อยู่หน้าเวทีแล้วยังมีผู้ชุมนุมที่อยู่โดยรอบอีกด้วยส่วนสถานการณ์สดๆตอนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่ผู้ชุมนุมกังวลคือเรื่องของสภาพอากาศครับเพราะว่าเพิ่งมี ฟ้าฝนเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจนะครับเริ่มมีฝนพรำลงมาบ้างแต่ว่าบนเวทีก็ยังมีการปราศัยกันอย่างคึกคักต่อเนื่องอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นคุณอาคมเอ่งชวนนะครับที่เพิ่งปราศัยเสร็จไปแต่ว่าตอนนี้ไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเฝ้ารอกันครับว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะร่วมขึ้นมาปราศัยหรือเปล่าเพราะว่ามีรายงานมานะครับว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยถ้าเดินทางออกจากรัฐสภามาถึงที่พรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะขึ้นร่วมปราศัยด้วยซึ่งคาดว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ถ้าคุณอภิสิทธิ์ขึ้นปราศัยเราก็จะได้เห็นคุณอภิสิทธิ์บนเวทีที่สามเสนนี้กันครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับเวทีต้านพรบนิรโทษกรรมที่สามเสนของพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เห็นแต่นพจักร ไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่นพจักร นะฮะ นี่นะฮะอ่าแล้วก็การชุมนุมวันนี้ก็ว่ากันต่อไปนะครับสลับกับในสภา
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณบอกนะครับว่าการชุมนุมที่ สามเสนเนี่ยก็มีประมาณ สองถึงสาม หมื่นนะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยขอให้ได้เป็นแสน
อืม
นะฮะวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่สองพฤศจิกายนขอให้ได้เป็นล้าน
โอ้โห
นี่ฮะ ในขณะที่ เอ่อก็มีกทมนำรถสุขาเคลื่อนที่มาให้บริการผู้ร่วมชุมนุมด้วยนะฮะ
ครับ วันที่สองให้ได้เป็นล้านเพราะว่าตรงกับวันเสาร์พอดีไง วันหยุดนะฮะ
เอาละเดี๋ยวเราพักสักครู่ไหมฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาดูบรรยากาศในสภานะครับที่วันนี้มีการอภิปรายร่างพรบนิรโทษกรรมก็เป็นไปตามความคาดหมายค่อนข้างจะวุ่นวาย
อ่า ครับ
นะครับสักครู่ฮะ